เพราะความปลอดภัยเป็นเรื่องของเราทุกคน วันนี้เราก็เลยมาอยู่กันในงาน Secutech Thailand 2023 จัดร่วมกับงาน Thailand Building Fair 2023 งานนี้เนี่ยรวมเอาโซลูชันเทคโนโลยีด้านระบบรักษาความปลอดภัยแบบครบวงจรจากนานาประเทศ เอามาไว้ในงานเดียวเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมด้านโรงงานอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์ การขนส่งหรือการค้าขาย งานนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ครบทุกโซลูชันที่คุณกำลังตามหาได้อย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวข้างในงานมีอะไรบ้างไปดูกันครับ งาน Secutech Thailand ในปีนี้ได้รวมเอา 3 โซนจัดแสดงสินค้าที่มีครบทั้งเรื่องของ Safety Security และ Building จากผู้จัดแสดงกว่า 200 ราย ทั้งในและต่างประเทศ ภายในงานปีนี้ก็เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและโซลูชันที่น่าสนใจ อย่างนวัตกรรมสำหรับการป้องกันความปลอดภัยในอาคาร เช่นระบบประมวลผลภาพที่ใช้ AI เข้ามาเสริมการทำงาน ทั้งยังมีอุปกรณ์พื้นฐานที่มีความสำคัญสูงอย่างเครื่องมือสวมใส่สำหรับการป้องกันอัคคีภัย มาจัดแสดงไว้อย่างครบครัน สำหรับในส่วนของ Thailand Building Fair เองก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ล่าสุดในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง อย่างระบบควบคุมการใช้พลังงานในอาคาร ระบบสายเคเบิลและอุปกรณ์ด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ซึ่งในส่วนของ Innovator X Forum ก็ได้มีการมัดรวมเอาเทรนด์ด้านการออกแบบและสถาปัตยกรรมมาไว้ให้ทุกท่านแบบจัดเต็มครบทั้ง 3 วันภายในงานครับ และอีกหนึ่งในส่วนที่เป็นไฮไลท์พลาดไม่ได้ของงานในปีนี้ ก็ได้แก่หัวข้อสัมมนาที่น่าสนใจมากกว่า 40 หัวข้อ จากวิทยากรกว่า 64 ท่าน ครบเครื่องเรื่องเทรนด์เทคโนโลยีที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น Smart Industrial Safety หรือ Cyber Security for Industrial ที่เรียกได้ว่ากลายมาเป็นมาตรฐานที่สำคัญของทุกโรงงานอุตสาหกรรมในยุคปัจจุบัน และนี่แหละครับคืองาน Secutech Thailand จัดร่วมกับงาน Thailand Building Fair ภายในปีนี้เรียกได้ว่ารวมเอาโซลูชันและเทคโนโลยีที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัย ทั้งอัคคีภัย ระบบ AI หรือ IoT มาไว้แบบครบวงจรเลยครับในงานเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ประกอบการในธุรกิจประเภทไหนก็ตามเนี่ยมาที่นี่ครบวงจรอย่างแน่นอนครับพลาดไม่ได้เลย และสุดท้ายนี้ความปลอดภัยเป็นเรื่องของเราทุกคนครับ